ไปดูคลิปตัวอย่างกันก่อนค่ะ ไปเลยค่ะ เสียงที่ได้ยินต่อไปนี้ตรงกับรูปภาพข้อใด
Steak.
จับเวลา 10 วินาที เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะคำว่า
Steak.
ตรงกับภาพหมายเลข 2 ค่ะ ข้อ 2 คำว่า
Pizza.
ตรงกับรูปภาพข้อใด จับเวลา 10 วินาที เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะคำว่า
Pizza.
ตรงกับภาพหมายเลข 3 ค่ะ ข้อ 3 คำว่า
Salad.
ตรงกับรูปภาพข้อใด จับเวลา 10 วินาที เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะคำว่า
Salad.
ตรงกับภาพหมายเลข 1 ค่ะ ข้อ 4 คำว่า
Cereals.
ตรงกับรูปภาพข้อใด จับเวลา 10 วินาที เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะคำว่า
Cereals.
ตรงกับภาพหมายเลข 1 ค่ะ ข้อ 5 คำว่า
Sandwich.
ตรงกับรูปภาพข้อใด จับเวลา 10 วินาที เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะคำว่า
Sandwich.
ตรงกับภาพหมายเลข 3 ค่ะ ข้อ 6 คำว่า
Hamburger.
ตรงกับรูปภาพข้อใด จับเวลา 10 วินาที เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะคำว่า
Hamburger.
ตรงกับภาพหมายเลข 2 ค่ะ ข้อ 7 คำว่า
Donut.
ตรงกับรูปภาพข้อใด จับเวลา 10 วินาที เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะคำว่า
Donut.
ตรงกับภาพหมายเลข 1 ค่ะ ข้อ 8 คำว่า
Waffle.
ตรงกับรูปภาพข้อใด จับเวลา 10 วินาที เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะคำว่า
Waffle.
ตรงกับภาพหมายเลข 3 ค่ะ ข้อ 9 คำว่า
Spaghetti.
ตรงกับรูปภาพข้อใด จับเวลา 10 วินาที เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะคำว่า
Spaghetti.
ตรงกับภาพหมายเลข 2 ค่ะ ข้อ 10 คำว่า
Fried chicken.
ตรงกับรูปภาพข้อใด จับเวลา 10 วินาที เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะคำว่า
Fried chicken.
ตรงกับภาพหมายเลข 1 ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มตัดต่อคลิปวิดีโอสร้างสื่อการสอนเกมทายคำกันเลยค่ะ ไปค่ะ คลิกที่แอป kinemaster ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราไปกดที่เครื่องหมายบวกเลือกขนาดของกรอบค่ะ แล้วก็ไปคลิก Media เลือกรูปภาพ แล้วก็ไปเลือกพื้นหลังเข้ามาค่ะครูอ่านเลือกพื้นหลังสีดำนะคะ แล้วก็ลากพื้นหลังให้มีความยาวขึ้นค่ะ จากนั้นก็คลิกที่ Layer แล้วก็ไปที่ Overlay ค่ะ คลิก Overlay ใน Overlay นั้นจะมีสติกเกอร์ที่เป็นสติกเกอร์อาหารค่ะ เราก็ค่อยๆเลือกอาหารทีละชนิดเข้ามาค่ะ ภาพแรกครูอ่านเลือกเป็นภาพสลัดนะคะ แล้วก็ขยายภาพให้มีขนาดที่เราต้องการแล้วลากไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ ลาก layer ของรูปสลัดให้มีความยาว จากนั้นกลับมาที่จุดตั้งต้นไปที่ Overlay ไปที่สติกเกอร์อาหาร เลือกรูปภาพรูปที่ 2 เข้ามา ซึ่งครูอ่านเลือกเป็นสเต็กค่ะ ก็ขยายให้มีขนาดเท่ากันนะคะ แล้วก็คลิกที่ layer ของรูปสเต็กนะคะ ขยายให้มีความยาว นะคะ ให้เท่าๆกันค่ะ คลิก Overlay อีกครั้งหนึ่งค่ะ เราก็ไปนำรูปภาพอาหารประเภทที่ 3 เข้ามา ซึ่งครูอ่านเลือกเป็นสปาเกตตี้ค่ะ ก็ขยายภาพสปาเกตตี้ให้ใหญ่ขึ้น จากนั้นก็คลิกที่ layer ของสปาเกตตี้แล้วลากให้มีความยาวเท่ากันทั้ง 3 ภาพนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาพิมพ์คำถามค่ะ ให้เราคลิกไปที่ layer ไปที่ตัว T อักษร แล้วก็พิมพ์ข้อคำถามของเราเลยค่ะ เมื่อพิมพ์คำถามเสร็จก็ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกที่อยู่มุมขวาบนค่ะ เราก็จะได้คำถามเข้ามาที่หน้าจอของเรานะคะ ก็ลากไปวางในตำแหน่งต้องการค่ะ เปลี่ยนสีข้อความโดยคลิกเข้าไปที่คำว่าสีค่ะ หวานเลือกเป็นสีแดง จากนั้นไปที่ตัว T ใส่ขอบค่ะ เลื่อนเปิดขอบนะคะ แล้วก็เลือกขอบตามใจชอบหวานเลือกเป็นสีขาวค่ะ สามารถปรับขนาดของขอบได้นะคะ เมื่อได้ต้องการแล้วเราก็ไปเปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรคลิกเข้าไปที่ตัว A ค่ะ คลิกเลือกภาษา แล้วก็เลือกรูปแบบภาษาที่เราต้องการได้เลยค่ะ คลิกที่ layer ลากข้อความ layer ให้มีความยาวเท่ากับรูปภาพอื่นๆนะคะ จากนั้นคลิกที่ข้อความแล้วทำสำเนาไปที่จุด 3 จุดและพิมพ์คำว่าคัดลอกค่ะ จะเกิดแถบข้อความเพิ่มขึ้นมาอีก1แถบข้อความ เราก็เปลี่ยนข้อความค่ะ เป็นตัวเลขค่ะเลข1จากนั้นเราก็ลากเลข1นะคะ มาวางให้ตรงกับสลัดค่ะ จะคลิกจะย่อจะขยายสามารถทำได้นะคะ เมื่อได้ที่แล้วเราก็ไปคลิกที่จุด 3 จุดทางด้านซ้ายมือ เพื่อทำสำเนาตัวเลขนะคะ โดยครั้งนี้เราก็จะเปลี่ยนสำเนาจากเลข1เป็นเลข2ค่ะ ก็คลิกไปที่จุด 3 จุดค่ะ แล้วก็คัดลอก มันก็จะเกิดแถบขึ้นมาอีก1แถบ เราก็ลากออกมาเปลี่ยนจากเลข1เป็นเลข2ค่ะ ซึ่งตรงนี้มันจะช่วยเราประหยัดในเรื่องของเราไม่ต้องไปเลือกรูปแบบใหม่ ไม่ต้องไปเลือกสี ไม่ต้องไปเลือกขนาดใหม่นะคะ
มัน
ก็จะช่วยให้เราประหยัดเวลาในการทำงานขึ้นอีกค่ะ เราจะเริ่มบันทึกเสียงค่ะ ก็ให้เราไปกดที่ Record แล้วกดเริ่มค่ะ
เสียงที่ได้ยินตรงกับภาพข้อใด จับเวลา 10 วินาที เริ่มค่ะ
เมื่อเรากดหยุดนะคะ จะสังเกตเห็นแถบที่เราอัดแถบเสียงสีม่วงขึ้นนะคะ ในแถบสีม่วงนั้นมันจะปรากฏคลื่นเสียงขึ้น ตามคำพูดที่เราพูดนะคะ จากนั้นนะคะก็ไปคลิกที่ Layer ค่ะ ไปที่ Media แล้วเราก็จะไปนำนาฬิกาจับเวลาเข้ามาค่ะ ซึ่งเราได้มีการดาวน์โหลดไว้แล้วนะคะ ก็คลิกเข้าไปที่รูปนาฬิกาจับเวลาถอยหลังค่ะ ก็ทำการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยไปที่รูปแบบนะคะ เราก็เลือกรูปแบบเป็นวงกลมค่ะ ก็จัดรูปแบบให้เข้าที่นะคะ ย่อแล้วก็ลากไปวางตรงมุมขวาบนค่ะ ลองเลื่อนดูนะคะ ก็จะเห็นว่าด้านมุมขวาบนนั้น นาฬิกาจะนับถอยหลังค่ะ จากนั้นไปที่ Layer คลิก Media แล้วไปนำไฟล์วิดีโออัดเสียงเจ้าของภาษาเข้ามานะคะ ซึ่งครูอ่านใช้วิธีการอัดหน้าจอ ถ่ายวิดีโออัดหน้าจอนะคะ เข้ามาเมื่อดึงเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวลองกดฟังดูค่ะ
Steak, steak.
ก็คลิกเข้าไปที่แถบวิดีโอค่ะ จากนั้นก็ไปที่คำว่าเครื่องแยกเสียงค่ะ พอกดออกมาเราจะสังเกตเห็นแถบสีเขียวปรากฏขึ้น ตัววิดีโอนั้นเราก็กดลบทิ้งไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้แค่เสียงค่ะ ลองกดฟังเสียงที่บันทึกไว้ดูค่ะ
Steak, steak, cereals.
เราก็คลิกลองฟังเสียงที่เราจะใช้นะคะ ตรงนี้เราจะใช้คำว่า steak เราก็ลองเลื่อนฟังดูค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้กรรไกรนะคะ เครื่องมือกรรไกรในการตัดเสียงในส่วนที่ไม่ใช่ออกไปค่ะ
เสียงที่ได้ยินตรงกับภาพข้อใด
เราก็จะเอาแถบเสียงสีเขียวมาแทรกตรงช่วงแถบเสียงสีม่วงค่ะ โดยใช้กรรไกรตัดแบ่งแยกเสียงนะคะ แล้วก็ลากแถบสีเขียวมาต่อแถบสีม่วง
Steak.
จากนั้นก็คลิกลากแถบสีม่วงมาวางต่อค่ะ แล้วลองกดฟังดู จับเวลา 10 วินาที เริ่มค่ะ คลิกเลื่อน layer ตัวจับเวลามาวางให้ตรงกับแถบเสียงสีม่วงพอดีค่ะ คลิก layer เลือก Media แล้วไปนำไฟล์วิดีโอคนเดินเข้ามานะคะ ซึ่งเราได้มีการดาวน์โหลดเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ในไฟล์วิดีโอนี้นะคะ มันจะมีความยาวเกินนะคะ เราจะใช้วิธีตัดค่ะ เพราะว่าเราจะให้เด็กเดินเท่ากับจำนวนวินาทีค่ะ สังเกตนะคะว่า layer ของนาฬิกากับ layer ของคนเดินนั้น จะมีความยาวเกือบเท่าๆกันนะคะ เราก็ใช้วิธีการตัดค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปเอาพื้นหลังสีเขียวออกนะคะ คลิกเข้าไปที่โครมาคีย์เลื่อนเปิดค่ะ จะสังเกตเห็นนะคะว่าพื้นหลังของสีเขียวของเด็กนั้นจะหายไปแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ย่อขยายแล้วลากเด็กมาวางในจุดตั้งต้นทางซ้ายมือค่ะ เราจะให้เด็กเดินโดยไปคลิกที่เครื่องมือกุญแจค่ะ จากนั้นก็กดจุดเริ่มต้นค่ะ แล้วก็ให้เด็กเดินมาเกือบจะหลุดจุดเกือบจะจบเฟรมนะคะ แต่ยังไม่จบค่ะ จะสังเกตเห็นว่ามันจะเกิดจุดแดงขึ้นนะคะ ตรงนี้เป็นตำแหน่งและทิศทางของเด็กจะเดินมาหยุดที่ตรงนี้ค่ะ สังเกตว่าเด็กจะไม่เดินต่อแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะไปนำไฟล์วิดีโอรูปเหรียญค่ะเข้ามา ก็คลิกไปที่ Layer ไปที่ Media แล้วก็ไปที่วิดีโอรูปเหรียญเข้ามานะคะ คลิกเข้ามาค่ะ เสร็จแล้วก็เอาพื้นหลังออกไปที่โครมาคีย์เลื่อนเปิดค่ะ แล้วก็ย่อขยายเหรียญค่ะ จากนั้นเราก็จะลากเหรียญมาวางในตำแหน่งสุดท้ายที่เด็กหยุดอยู่นะคะ เพื่อที่เราจะให้เด็กกระโดดโหม่งเหรียญในช่วงที่บอกว่าหมดเวลาค่ะ นำเหรียญมาวางไว้ตรงจุดสุดท้ายที่เรากำหนดให้เด็กหยุดนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะให้เด็กกระโดดขึ้นโหม่งเหรียญนะคะ ก็ไปคลิกที่ layer ของเด็กค่ะ จากนั้นก็ไปคลิกที่เครื่องมือกุญแจค่ะ ขยับเลื่อนเฟรมนิดนึงค่ะ แล้วก็ลากเด็กขึ้นกระโดดโหม่งเหรียญ สังเกตจุดจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วตำแหน่งต่อไปก็เลื่อนเฟรมนิดนึงค่ะ แล้วก็ดึงเด็กลงมา ขยับเฟรมอีกนิดนึง แล้วก็ลากเด็กหายเข้าไปในจอค่ะ ส่วนเหรียญนะคะ เมื่อถูกกระโดดโหม่งนั้นเราจะให้หายไปนะคะ ก็คลิกเข้าไปที่การเคลื่อนไหวตอนออกค่ะ แล้วก็คลิกเลือกเลื่อนขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการอัดเสียงเข้าไปที่คำว่า Record แล้วกดเริ่มบันทึกเสียงค่ะ
หมดเวลา เสียงที่ได้ยิน ตรงกับ ข้อ 2 ค่ะ
เมื่อเราอัดเสียงเสร็จนะคะ ก็จะเกิดแถบสีม่วงขึ้นค่ะ เราก็จะลากแถบสีม่วงนะคะ ไปวางให้ตรงกับช่วงที่เด็กกระโดดโหม่งเหรียญพอดีค่ะ
หมดเวลา เสียงที่ได้ยิน
ตรงนี้นะคะเราจะตัดแบ่งแยกเสียงสีม่วงออกค่ะ เพื่อที่จะเอาเสียงภาษาอังกฤษมาแทรกระหว่างกลางค่ะ ก็ไปคลิกที่เสียงภาษาอังกฤษแล้วก็ทำการทำสำเนาค่ะ แล้วก็ลากแถบเสียงภาษาอังกฤษนะคะ มาวางระหว่างกึ่งกลาง แถบสีม่วงที่เราตัดออกไปเมื่อกี้ค่ะ
ลา เสียงที่ได้ยิน
Steak.
ตรงกับ ข้อ 2 ค่ะ
จากนั้นนะคะเราก็จะเลื่อน layer ของแถบคำศัพท์ที่เป็นสีแดง แล้วก็ layer ของตัวอักษรที่เป็นสีเหลืองให้มีความยาวเท่ากับแถบสีม่วงพอดีค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำภาพขยายของคำตอบก็คือภาพสเต็กนั้นให้ขยายขึ้นช่วงจังหวะที่มีการเฉลยคำตอบค่ะ ก็ไปที่ เครื่องมือกุญแจค่ะ โดยขยับเฟรมนิดนึง มันจะเกิดจุดขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ขยายภาพ เลื่อนเฟรมนิดนึง แล้วก็ย่อภาพค่ะ เมื่อเราได้ทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนสีพื้นหลังจากสีดำค่ะ ก็ไปคลิกที่ layer ของพื้นหลังค่ะ เปลี่ยนเป็นสีขาวค่ะกวาดเลือกเป็นสีขาวก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาใส่ลูกเล่นของการเปลี่ยนฉากนะคะ ก็ให้คลิกเข้าไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ ไปที่การเปลี่ยนภาพแล้วเลือกการนำเสนอครูอันเลือกรูปแบบแบบแยกคู่ค่ะ จากนั้นก็คลิกเลือกเปลี่ยนสีของเฟรมที่2นะคะ พื้นหลังของเฟรมที่2เป็นครูอันเลือกเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วเราก็ลากพื้นหลังสีเหลืองให้มีความยาวขึ้นค่ะ แล้วเรามาเริ่มทำข้อ 2 กันต่อเลยค่ะ คลิกที่ layer คำถามข้อ 1 ค่ะ เสร็จแล้วก็ไปที่จุด 3 จุด แล้วก็ทำการคัดลอกค่ะ คัดลอกเสร็จก็ให้ลากคำถามข้อ 1 มาวางในตำแหน่งสีเหลืองนะคะ จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นข้อ 2 ค่ะ เราก็จะได้คำถามของข้อ 2 แล้วนะคะ จากนั้นไปที่ layer ค่ะ ไป Overlay แล้วก็ไปสติกเกอร์อาหารค่ะ เลือกรูปอาหารเข้ามา โดยคลิกเลือกทีละรูปนะคะ เมื่อเราได้แล้วก็ขยาย รูปอาหารให้มีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วไปวางในตำแหน่งที่ 1 ค่ะ จากนั้นนะคะก็ลาก layer ของอาหารให้มีความยาว ให้เท่ากับข้อคำถามค่ะ แล้วก็กลับไปที่จุดตั้งต้นค่ะ ไปที่ layer ค่ะ แล้วก็ไป Overlay ไปเลือกรูปอาหารรูปที่ 2 เข้ามาค่ะ รูปนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ก็ขยายแฮมเบอร์เกอร์ให้ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะก็นำไปวางในตำแหน่งที่ 2 ค่ะ จากนั้นนะคะไปที่ Layer ค่ะ แล้วก็ไป Overlay ค่ะ ไปนำภาพอาหารรูปที่ 3 เข้ามาค่ะ ตรงนี้ครูอ่านเลือกเป็น พิซซ่าค่ะ ก็ขยายพิซซ่าให้ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็นำไปวางในตำแหน่งที่ 3 ค่ะ จากนั้นก็ไปคลิกที่ layer ของแฮมเบอร์เกอร์ลากให้มีความยาวเท่ากับภาพแรกค่ะ แล้วก็กลับไปคลิกที่ layer ของพิซซ่าแล้วก็ลากให้มีความยาวเท่ากันค่ะ เราจะทำการบันทึกเสียงนะคะ ก็ให้คลิกเข้าไปที่ Record ค่ะ แล้วกดเริ่มค่ะ เสียงที่ได้ยินตรงกับภาพหมายเลขใด จับเวลา 10 วินาที เริ่มค่ะ จากนั้นก็ลากแถบเสียงนะคะ ไปวางในตำแหน่งตั้งต้นค่ะ ให้ตรงกับหมายเลข2อะค่ะ เสร็จแล้วเราไปทำสำเนาหมายเลขนะคะ โดยย้อนกลับไปที่ข้อ 1 ค่ะ คลิกที่ layer หมายเลข 1 แล้วไปที่จุด 3 จุดทำการคัดลอกค่ะ เสร็จแล้วก็ให้ลาก layer หมายเลข 1 มาค่ะ คลิกแล้วก็ลากแถบ layer ของหมายเลข 1 มา เพราะฉะนั้นหมายเลข 1 ก็จะปรากฏอยู่บนรูปภาพสปาเกตตี้ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ใหม่ค่ะ ต่อไปเราจะทำสำเนาหมายเลข 2 ก็ไปคลิกที่ layer หมายเลข 2 ค่ะ แล้วก็ไปที่จุด 3 จุดแล้วทำการคัดลอกค่ะ เมื่อคัดลอกเสร็จเราก็ลาก layer มาวาง หมายเลข 3 ก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ กลับไปที่ข้อ 1 คลิกที่ layer แล้วก็ไปที่จุด 3 จุด แล้วก็ทำการคัดลอกค่ะ เสร็จแล้วก็ลากมาวางในตำแหน่งค่ะ เมื่อเราได้หมายเลขครบทั้ง 3 หมายเลขแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการคัดลอกนาฬิกาจับเวลาค่ะ ก็ย้อนกลับไปที่ข้อ 1 ค่ะ ไปคลิกที่ layer นาฬิกาจับเวลา แล้วก็ไปที่จุด 3 จุดทำการคัดลอกค่ะ เมื่อคัดลอกเสร็จแล้วเราก็ลากมาวางในข้อ 2 ค่ะ ตรงนี้ตำแหน่งเรายังไม่จัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการตัดเสียง เอาเสียงเจ้าของภาษาเข้ามาแทรก เดี๋ยวเราจะจัดตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับไปที่ข้อ 1 นะคะ ก็ไปคัดลอกเด็กเดินค่ะ แล้วก็ลากมาวางในตำแหน่งที่ตรงกับรูปนาฬิกาค่ะ ให้จุดตั้งต้นตรงกันนะคะ แล้วก็ไปทำการคัดลอกเหรียญค่ะ ก็ลากมาวางให้ตรงกับตำแหน่งของนาฬิกาแล้วก็รูปคนเดินค่ะ ซึ่งข้อดีของการทำสำเนาคัดลอกนั้น เราไม่ต้องเสียเวลาในการจัดตำแหน่งอีกนะคะ ก็จะทำให้เราประหยัดเวลาขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำเสียงอ่านคำศัพท์ของเจ้าของภาษาที่เราได้ทำการอัดไว้มาแทรกกึ่งกลางระหว่างเสียงที่เราอัดไปช่วงแรกค่ะ ก็ให้เราทำการแยกเสียงออกก่อนนะคะ แล้วไปที่ layer ค่ะ ไปนำไฟล์เสียงที่เราได้มีการอัดเสียงคำศัพท์เอาไว้นะคะ เมื่อได้วิดีโอเข้ามาก็ให้ไปที่เครื่องแยกเสียงค่ะ เสร็จแล้วก็ลบไฟล์วิดีโอทิ้งเลยค่ะ ตรงกับภาพใด
Steak, steak,
จับเวลาค่ะ
cereals, cereals, sandwich, sandwich, hot dog, hot dog, salad,
หมด
salad,
เวลา เสียงที่ได้ยิน
hamburger, hamburger, taco, taco, fried chicken, fried chicken, pizza.
ข้อนี้นะคะเราจะเลือกที่คำว่าพิซซ่านะคะ เราก็คลิกเข้าไปตรงไฟล์เสียงพิซซ่าค่ะ แล้วก็ใช้เครื่องมือกรรไกรตัดเสียงส่วนที่ไม่ต้องการออกแล้วก็ลบทิ้งค่ะ จากนั้นก็ลาก layer ของเสียงนะคะ มาวางไว้ในตำแหน่งกึ่งกลางระหว่างเสียงที่เราตัดออกไปเมื่อกี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปเลื่อน layer ของไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาเด็กเดินแล้วก็เหรียญนะคะ ให้ตรงกับความยาวของแถบสีม่วงพอดีค่ะ แล้วก็เสียงช่วงท้ายนะคะ ที่บอกว่าหมดเวลา เราก็จะเลื่อนให้ตรงกับช่วงที่เด็กกระโดดโหม่งเหรียญพอดีค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำสำเนาเสียงคำว่าพิซซ่ามาวางในตำแหน่งท้ายในช่วงเฉลยค่ะ ก็ใช้วิธีเดิมนะคะ ก็ไปที่จุด3จุดฝั่งซ้ายมือแล้วก็ทำการคัดลอก หลังจากนั้นก็ลาก layer มาวางในตำแหน่งของคำเฉลยค่ะ ตรงกับหมายเลข 3 ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำภาพรูปพิซซ่าขยายขึ้นแล้วก็ย่อลงในช่วงจังหวะที่เราทำการเฉลยนะคะ โดยไปที่เครื่องมือกุญแจค่ะ เราขยับเฟรมนิดนึงให้เกิดจุด จากนั้นก็ขยายภาพใหญ่ขึ้น ขยับเฟรมครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ย่อภาพลง เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ภาพพิซซ่าขยายและย่อลงในช่วงจังหวะที่เราเฉลยคำตอบค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้เกมทายคำภาษาอังกฤษเรื่อง Food Vocabulary ในการไปทดลองสอนเด็กนักเรียนแล้วค่ะ ครูอ่านก็ขออนุญาตพาเพื่อนครูทำเพียง 2 ข้อนะคะ ไม่งั้นความยาวของวิดีโอจะยาวเกินไปค่ะ ซึ่งวิธีการในทำข้ออื่นๆนะคะ ก็เช่นเดียวกันกับข้อ 1 และข้อ 2 ค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีสร้างเกมทายคำภาษาอังกฤษ เพื่อนครูก็ลองนำไปฝึกกันดูนะคะ เพื่อไปเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาผู้เรียนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ